ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ มองเห็นหมอกสีม่วงลอยขึ้นอย่างช้าๆ ในตอนนี้หมอกสีม่วงได้ปกคลุมทั้งสนามรบ ราวกับว่ามันเป็นกำแพงกั้น เนื่องจากเพื่อนร่วมทีมของเธอได้กินยาแก้พิษก่อนลงสนาม พวกเขาจึงได้รับผลกระทบจากหมอกพิษสีม่วงของตูกูเยี่ยน ในตอนนี้หมอกพิษกำลังท่วมเสี่ยวจูอยู่ตลอดเวลา แต่สำหรับเสี่ยวโจพิษนั้นก็เหมือนกับซี่โครงไก่เนื่องจากทักษะวิญญาณบทที่หนึ่งการกำเนิดชีวิตใหม่ของเขา เซลล์ของเขาจึงเกิดใหม่อยู่ตลอดเวลาก่อนหน้านี้ เขาก็มีอิทธิพลในการต่อต้านพิษอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเสี่ยวจูจึงไม่เป็นอะไร ดังนั้นพิษของตูกูเยี่ยนจึงไม่มีผลกับเสี่ยวจูเลย ตูกูเยี่ยนจ้องมองเสี่ยวจูด้วยความประหลาดใจ ไม่สามารถเชื่อเรื่องทั้งหมดนี้ได้ มันเป็นไปได้ยังไง เขาจะไม่เป็นอะไรได้ยังไงเมื่อเขาถูกข้าวางยาพิษ ข้าลืมบอกเจ้าไปว่าข้าสามารถต้านพิษได้ เสี่ยวจูพูดขึ้น เขาไม่ได้มีความสงสารเลย เขาเดินเข้าไปและตบไปที่ตูกูเยี่ยน ตูกูเยี่ยนก็หมดสติไปทันที ในที่สุด ก็ถึงเวลาที่เสี่ยวโจจะเก็บทักษะวิญญาณสมาธิวิญญาณของเขาและเย่เหริงเหริงก็ตื่นขึ้นเช่นกัน เธอเห็นเพื่อนร่วมทีมของเธอทุกคนนอนอยู่บนพื้น มองไปที่ชายที่อยู่ตรงหน้าเธอด้วยความหวาดกลัว เสี่ยวจูเหลือบมองเธออย่างเลือนลาง เธอทรุดตัวลงบนพื้นทันทีและนั่งตัวสั่นอยู่คนเดียว ในขณะนี้ผู้ชมต่างก็ปรบมือกันลั่น เขาทำได้ เขาทำได้จริงๆ ท้าทายทีมด้วยตัวคนเดียว ซึ่งถือเป็นเรื่องพิเศษในประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ เมื่อพิธีกรพูดแบบนี้ก็สามารถระดมบรรยากาศของผู้ชมได้อย่างง่ายดายทันใดนั้นผู้ชมทั้งหมดก็ลุกขึ้นยืนพวกเขาปรบมือและตะโกนฉายาของเสี่ยวจูว่าเทพสงครามผู้ยิ่งใหญ่ เทพสงครามผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ชมต่างก็ปรบมือและโห่ร้องแสดงความยินดีในขณะนี้ ชินหมิงที่นั่งอยู่บนเก้าอี้มีใบหน้าที่ซีดเผือกและไม่สามารถเชื่อได้ มันเป็นไปได้อย่างไรเขาพึมพำเราควรจะรู้ว่าเขาเป็นศิษย์อัจฉริยะที่จบจากโรงเรียนซือไรเคอร์ เขาพาทีมโรงเรียนเทนโตมาที่นี่เพื่อพิสูจน์ว่าเขาเหนือกว่าโรงเรียนซือไรเคอร์แต่เขาจะคิดได้อย่างไรว่าเมื่อเขาเอาชนะทีมที่หนึ่งของโรงเรียนซือไรเคอร์ได้แต่ทีมของพวกเขากลับพ่ายแพ้ให้กับคนคนเดียวเท่านั้น สำหรับเขามันเหมือนกับการให้ขนมกับเขาครั้งแรกแต่หลังจากนั้นเขาก็ถูกตบอย่างรุนแรงเซียวหมิงอย่าท้อแท้เลยใครบอกให้เจ้าจัดการกับสัตว์ประหลาดเซียวโจไม่มีอะไรที่เจ้าสามารถทำได้หรอกข้าจะบอกเจ้าในวันนี้ว่าข้าก็ไม่สามารถเอาชนะเด็กคนนั้นได้ เจ้าอูจี้พูดกับฉินหมิงและชี้ให้เขาเห็นและทำให้เขารู้สึกสบายใจขึ้นทันทีแต่ตอนนี้ฉินหมิงก็รู้สึกจะบ้าเต็มตัวแล้วและทรุดตัวลงบนเก้าอี้ เกมได้จบลงแล้วและทุกคนก็ออกจากสนามไปอย่างช้าๆฉินหมิงก็ค่อยๆกลับมามีความมั่นใจขึ้นเล็กน้อยเช่นกัน เพราะผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการได้บอกเขาเกี่ยวกับเสี่ยวโจมากมาย หลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเสี่ยวโจ เขาก็รู้ว่าทีมของพวกเขาได้พ่ายแพ้อย่างไม่ยุติธรรม หากพวกเขาพบกับคนธรรมดาทีมของพวกเขาคงจะชนะไปแล้วแต่สิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญกับเป็นสัตว์ประหลาดซึ่งแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสัตว์ประหลาดแห่งซือไรเคอร์เพราะท้ายที่สุดแล้วผู้ชายคนนี้แม้แต่ระดับแปดสิบเขาก็สามารถที่จะฆ่าได้การจัดการกับทีมของพวกเขาเป็นเพียงไม่ต่างจากผู้ใหญ่ที่ตีเด็ก หลังจากจบเกมลงเฉินหมิงก็พาทีมของพวกเขาออกไปทันใดนั้นก็มีใครบางคนหยุดเขาเอาไว้มันเป็นอาจารย์ใหญ่นั่นเองที่หยุดพวกเขาเอาไว้ยูเทนเหิงรู้สึกประหลาดใจมากเมื่อเห็นอาจารย์ใหญ่ได้ตะโกนว่าท่านอา อาจารย์ใหญ่เดินไปหายูเทนเหิงแล้วยืนนิ่ง เรามาคุยกันสองคนเถอะ ยูเทนเหิงเริ่มแม้กระทั่งความหดหู่จากการพ่ายแพ้ในเวลานี้แล้วพยักหน้าอย่างรวดเร็วและส่งสัญญาณให้เพื่อนร่วมทีมปล่อยให้พวกเขากลับไปโรงแรมก่อน ทีมของโรงเรียนเทนโตและคนอื่นๆได้ยินมาว่าชายคนนี้เป็นท่านอาของยูเทนเหิงดังนั้นจึงไม่พูดอะไรมากนักและตรงกลับไปยังบ้านของพวกเขาที่อยู่ไม่ไกลท่านอาท่านเป็นอะไร เมื่อมองไปที่อาจารย์ใหญ่ยูเทียนเหิงก็รู้สึกหายใจไม่ออกเล็กน้อยในลำคอแม้ว่าอาจารย์ใหญ่จะออกจากบ้านมาหลายปีแล้วแต่เขายังจำได้ชัดเจนว่าเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็กท่านอาคนนี้มักจะมาเล่นกับเขาตอนนั้นใบหน้าของเขาไม่ได้แข็งกร้าวเหมือนตอนนี้พ่อของเขาในฐานะลูกชายคนโตพ่อของเขาจะเรียนรู้ที่จะจัดการเรื่องครอบครัวและฝึกฝนกับท่านปู่ของเขาทุกวัน เมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็กก็มีท่านอาคนนี้แหละที่อยู่ตรงหน้าเขามาเป็นเพื่อนเล่นอาจกล่าวได้ว่าเป็นเวลานานแล้วที่อยู่เทียนเหิงไม่ได้พบกับอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่คนนี้ถือว่าเป็นพ่ออีกคนหนึ่งของเขามีแสงอ่อนๆในดวงตาของอาจารย์ใหญ่และเขาก็ตบไหล่ของหยูเทียนเหิงพูดขึ้นว่า ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีช่วงเวลาที่ดีในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เจ้ามาถึงระดับสามสิบเก้าในที่สุดเสี่ยวเหิงก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ดวงตาของหยูเทียนเหิงมีรอยแดงเขาเพิ่งประสบกับการพ่ายแพ้เมื่อโจโจเขาก็ได้พบกับญาติของตัวเขาเองมันเป็นความรู้สึกเหมือนกำลังหาอาหารกินเขาสำลักและพูดว่าท่านอาท่านกลับบ้านพร้อมกับข้าเถอะที่จริงแล้วท่านปู่คิดถึงท่านตลอดเวลาท่านพ่อก็เช่นกัน ดวงตาของอาจารย์ใหญ่เต็มด้วยอารมณ์ที่ผันผวนอย่างรุนแรง เขาถอนหายใจและพูดอย่างใจเย็นว่า แม้ว่าท่านปู่ของเจ้าจะเป็นหัวหน้าตระกูลแต่ก็ไม่ใช่แค่หัวหน้าตระกูลเท่านั้นที่มีสิทธิ์ตัดสินใจขั้นสุดท้ายในตระกูล ข้าถูกไล่ออกจากตระกูลมานานแล้วและไม่อยู่ในรายชื่อของวงตระกูลข้าจะกลับไปได้ไหมท่านปู่และพ่อของเจ้าสบายดีใช่หรือไม่ ยูแทนเหิงพยักหน้าพวกเขาสบายดีกันทั้งหมด มีแต่เพียงคุณปู่เท่านั้นที่แก่ตัวลงและไม่ค่อยสนใจอะไรแล้วกิจการส่วนใหญ่ของตระกูลนั้นได้รับการจัดการโดยท่านพ่อท่านอาท่านรู้ไหมว่าข้าเห็นท่านปู่จ้องมองภาพเหมือนของท่านด้วยความมึนงงมากกว่าหนึ่งครั้งคงจะอยากให้ท่านกลับไปจริงๆ พอแล้วไม่ต้องพูดอะไรแล้ว จู่ๆอาจารย์ก็ขัดจังหวะคำพูดของหยูเทียนเหิงอย่างรุนแรงเล็กน้อยร่างกายของเขาสั่นและเขาไม่สามารถสงบลงได้เป็นเวลานานหยูเทียนเหิงรู้สึกหลงไหลและไม่พูดอะไรสักคำ แต่เมื่อมองไปที่อาจารย์ใหญ่ก็มีความรู้สึกชื่นชมอย่างมากในดวงตาของเขา ในกาลครั้งหนึ่งมือใหญ่ๆอบอุ่นของอาจารย์ใหญ่ได้กอดเขาพาเขาไปเดินเล่นและเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับวิญญาจารย์ให้เขาฟัง ตลอดวัยเด็กของหยูแทนเหิงความทรงจำเหล่านี้มีความลึกซึ้งกว่าสิ่งอื่นใดมาก เนื่องจากเป็นหลานชายคนโตของครอบครัวปู่และพ่อของเขาจึงเข้มงวดกับเขามาก มีเพียงการพัฒนาพลังวิญญาณของเขาและการใช้ทักษะวิญญาณของเขาเท่านั้นที่เป็นเรื่องน่ากังวลมีเพียงอาจารย์และท่านอาที่อยู่ตรงหน้าเขาเท่านั้นที่สามารถนำสิ่งที่เป็นของวัยเด็กของเขามาให้เขาได้อย่างมีความสุขหลังจากเฝ้าดูหยูเทียนเหิงเป็นเวลานานอาจารย์ใหญ่ก็สูดหายใจเข้าลึกๆและสงบความปั่นป่วนในใจของเขา เทียนเหิง บางทีเราอาจจะได้พบกันอีกในเร็วๆนี้ อย่าท้อแท้กับความล้มเหลวในวันนี้ ความล้มเหลวไม่ได้เลวร้าย แต่เป็นแรงผลักดัน สรุปบทเรียนจากความล้มเหลวของเจ้า จุดแข็งของเจ้าเองนั้นแข็งแกร่งมาก แต่เมื่อพิจารณาจากการต่อสู้ในวันนี้จริงๆแล้วเจ้าได้ชนะแล้ว แต่เจ้าได้พบกับสัตว์ประหลาดเซลจูเท่านั้น ที่เจ้าพ่ายแพ้ หัวใจของหยูแทนเหิงเต้นแรง ท่านอา ท่านคงจะได้เห็นแล้วว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของตระกูลของเราในวันนี้พ่ายแพ้ต่อเซลโจ ข้าละอายใจจริงๆ อาจารย์ใหญ่ส่ายหัวและพูดว่า ไม่เป็นไร เพราะแม้แต่ศักยภาพและความแข็งแกร่งของเซลโจ ก็ไม่สามารถที่จะถูกประเมินโดยข้าได้ มันไม่สำคัญหรอกว่าเจ้าจะเป็นราชาวิญญาณเท่ากับเขาหรือไม่ แม้ว่าเจ้าจะพัฒนาเป็นราชาวิญญาณเท่ากับเขา เจ้าก็อาจจะไม่เป็นคู่ต่อสู้ของเขาและไม่สามารถเทียบกับเขาได้ ท่านอา ทำไมเสี่ยวโจถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ หยูแทนเหอถาม พรสวรรค์บวกกับความพยายามอย่างหนัก อาจารย์ใหญ่ตอบอย่างแผ่วเบา บางทีหลายคนอาจเคยเห็นแต่พรสวรรค์ของเสี่ยวโจ แต่ในแง่ของระดับความพยายามในการฝึกฝนพลังวิญญาณของเขา แทบจะไม่แพ้ใครเลย ปกติแล้วเขาดูอาจจะขี้เกียจ แต่ใครจะรู้ว่าเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการนอนในตอนกลางคืน เพื่อที่จะฝึกฝน เขาจึงแข็งแกร่งมาก อาจารย์ใหญ่ตอบดูเหมือนว่าเขาจะมองโลกในแง่ดีมากเกี่ยวกับเสี่ยวโจ ท่านอา ข้าจะแข็งแกร่งขนาดนั้นได้หรือไม่ หยูเทียนเหิงพูด ในขณะนี้อาจารย์ใหญ่ยิ้มเป็นเวลานานและกล่าวว่าแน่นอน ตราบใดที่เจ้าทำงานหนัก เจ้าก็สามารถแข็งแกร่งมากได้ พรสวรรค์ของเจ้าดีมากตราบใดที่เจ้าเต็มใจที่จะทำงานหนัก แม้แต่ตำแหน่งราชชินนามพรหมยศก็ยังเป็นไปได้ หลังจากได้ยินสิ่งที่อาจารย์พูด ความหวังก็ฟื้นคืนมาในชีวิตและในดวงตาของหยูเทียนเหิง เขาพูดขึ้นว่าท่านอา อย่ากังวลเลย ข้าจะไม่มีวันแพ้พวกเขา เมื่อข้ามีโอกาสอีกครั้งในครั้งหน้า รอยยิ้มที่หายากปรากฏบนใบหน้าของอาจารย์ใหญ่และพูดว่า เจ้าจะต้องมีโอกาสแน่ เพราะข้ากำลังเตรียมตัวพาพวกเขาไปแข่งขันวิญญาจารย์ หยูเทียนเหิงจุดประกายความหวังและกล่าวว่าครั้งหน้า เราจะต้องไม่แพ้อีกแล้ว อาจารย์ใหญ่ยังกล่าวอีกว่า เรามาฝึกฝนหนักด้วยกันเถอะ ตกลง ท่านอา คราวนี้ท่านจะกลับไปกับข้าไหม หยูเทียนเหิงถามขึ้นอย่างกระทันหัน ข้าเป็นเพียงวิญญาจารย์ธรรมดาที่ไร้ค่า ข้าถูกครอบครัวของข้าไล่ออกจากบ้านมาแล้ว ข้าจะกลับไปทำไม ดวงตาของอาจารย์ใหญ่ลีรง ท่านอาแม้ว่าพรสวรรค์ของท่านจะไม่ดีนักแต่ท่านก็ไม่มีใครเทียบได้ในเรื่องของความเข้าใจในศิลปะการต่อสู้และท่านยังได้สร้างศิษย์ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ที่มาสู้กับพวกเราด้วยอยู่เทนเหิงพูด เมื่อพูดถึงศิษย์แสงสว่างก็ฉายแวบขึ้นมาในดวงตาของอาจารย์ สักวันหนึ่งข้าจะบอกให้โลกได้รับรู้ว่าถึงแม้ข้าอยู่เสี่ยวกังจะเป็นขยะไร้ค่าแต่ข้าก็สามารถที่จะสอนอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ แทนเหิงข้าต้องไปแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า หลังจากพูดจบอาจารย์ใหญ่ก็มองดูอยู่แทนเหิงอย่างลึกซึ้งจากนั้นตบไหล่เขาและหันหลังเดินจากไปในความมืดท่านอาท่านสอนข้าหน่อยได้ไหมอยู่แทนเหิงตามมาให้ทัน อาจารย์ใหญ่หยุดลงและส่ายหัวเบาๆแทนเหิงพระเจ้าบอกครอบครัวว่าเจ้าจะมาที่นี่เพื่อให้ข้าสอนเจ้าคิดว่าพวกเขาจะทำอย่างไร ข้าเกรงว่าข้าจะกลายเป็นศัตรูของตระกูลมังกรสายฟ้าสีน้ำเงินทรราชทันที หลังจากพูดจบเขาก็ออกไปจากที่นี่และในเวลานั้นก็มีร่างชุดดำยืนอยู่ไม่ไกลจากหลังของพวกเขา ร่างนั้นก็คือเสี่ยวโจเสี่ยวโจรู้ว่ายูแทนเหิงเป็นหลานชายของอาจารย์ใหญ่ดังนั้นเขาจึงรู้สึกเป็นห่วงอาจารย์ใหญ่และเขาจึงตามออกมาเพื่อดูแต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าอาจารย์ใหญ่ก็เดินออกมาจากเงาของครอบครัวแล้ว เมื่อมองดูร่างของอาจารย์เสี่ยวโจรู้ว่าเขาไม่สามารถที่จะกักขังอาจารย์ให้อับอายได้และเขาควรจะทำอะไรบางอย่างเพื่ออาจารย์ ฉินหมิงได้เรียนรู้แล้วว่าอาจารย์ใหญ่จะพานักเรียนไปเข้าร่วมการแข่งขันวิทยาจารย์ประจำปีในเมืองเทนโตดังนั้นเขาจึงใช้โอกาสนี้ในการเชิญชวนพวกเขาให้พานักเรียนจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ไปที่โรงเรียนเทียนโตเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนและศึกษาต่อแต่ทว่าฉินหมิงได้มาเยี่ยมโรงเรียนซือไหลเคอร์และอาจารย์ก็ควรจะไปเยี่ยมเยียนโรงเรียนของฉินหมิงเพื่อไม่ให้เสียมารยาทเพราะถึงยังไงพวกเขาก็กำลังจะไปที่เมืองเทียนโตพวกเขาสามารถไปดูโรงเรียนนั้นได้ฉินหมิงมีงานต้องทำเขาจึงพาทีมโรงเรียนเทียนโตกลับไปก่อน สำหรับโรงเรียนซือไหลเคอร์ก็ต้องเตรียมตัวเช่นกันดังนั้นจึงจะใช้เวลาอีกหนึ่งเดือนกว่าพวกเขาถึงจะออกเดินทางการได้ไปเยือนเมืองเทนโตทำให้โรงเรียนซือไหลเคอร์รู้สึกตื่นเต้นมากเนื่องจากพวกเขาส่วนใหญ่ไม่เคยไปเมืองเทนโตมาก่อน ไม่ต้องพูดก็รู้ว่าใต้มู่ไปและจู่ๆสิ่งนั้นมาจากอาณาจักรอื่นแต่นิ่งหลงหลงเคยอยู่ที่นั่นแล้วไม่ต้องพูดถึงคนอื่นเลยเสี่ยวจูดูเป็นกังวลพวกเขารู้ว่าเชียนเหลินเฉียก็อยู่ที่เมืองเทนโตเช่นกัน เสี่ยวจูกล่าวในใจอย่างเงียบๆว่า ข้าไม่รู้ว่าตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้างหนึ่งปีผ่านมาแล้ว เธอน่าจะบรรลุเป้าหมายได้แล้ว
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ